สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะไอจะพามาทานอาหารเที่ยงที่เป็น OMAKASE ร้านดังร้านเด่นอยู่เลียบเพชรบุรีนี้เองนะคะ นั่นก็คือร้านที่ชื่อว่า SUSHI ICHIZU นั่นเองนะคะ โดยที่วันนี้นะคะไอจะมาทานเป็น Birthday Lunch นั่นเองนะคะ เข้ามาในร้านก็มีความมินิมอลและที่เห็นได้เลยนั่นก็คือมีแค่ที่สำหรับดิฉันและคุณผู้ชายเท่านั้นนะคะ ระหว่างนั่งรอเขาตระเตรียมอาหารนะคะ ก็จะมีเมนูที่บอกประเภทปลาแต่ละชนิดนะคะ เป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งถามว่าอ่านออกไหมไม่ออกเลยสักตัวดูได้แต่ภาพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนนั่งรอ ระหว่างนั่งรอเขาก็จะเอาเมนูเครื่องดื่มมาให้นะคะ ซึ่งไอก็มีสั่งยูสุฮันนี่โซดาไปนะคะ แล้วก็ของคุณผู้ชายจะสั่งเป็นวาซาบิ orange นะคะ ซึ่งก็ชื่อแปลกๆ เดี๋ยวมาดูรสชาติกันนะคะ อันนี้จะเป็น welcome drink นะคะ เหมือนเปิดต่อมรับรสก่อนนะคะ ก็จะมีความเปรี้ยวๆเล็กน้อย อันนี้ก็คือสิ่งที่ไอสั่งไปนะคะยูสุฮันนี่โซดา อันนี้จะเป็นคอร์สที่เรากินวันนี้เป็น Winter Seasonal Menu นะคะ คอร์ส แปดพัน บาทนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น mackerel นะคะ ซึ่งชื่อเต็มเขาคือตามที่เขียนไว้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องดื่มที่คุณผู้ชายเขาสั่งไว้นะคะ วาซาบิ orange ถัดมาอันนี้คือของโปรดไอมาก อร่อยมาก น้องตับน้องไตใดๆ อร่อยมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็ดีเช่นกันนะคะ นี่เลย นี่คือของโปรดของไอนะคะ อันนี้น้องเป็ดจะบอกว่าเป็ดคือรสชาติเซอร์ไพรส์มาก อร่อยมากนะคะ และนี่คือน้องปลาหมึกที่ไม่เหนียวเลยค่ะ ถัดมานะคะ ก็เป็นน้องปลาที่รสชาติดีดูความปั้นของเชฟเขาซะก่อนนะคะ ด้วยความช่ำชองทำนองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นั่นก็จะเป็นน้องหอยนะคะ น้องหอยตัวนี้คือกรุบกรอบอร่อยดีเลิศไม่มีอะไรติเลยนะคะ ต่อไปอีบิแบบทานสดๆเลยไอก็ไม่เคยนะคะ แต่ว่าหวานมากนะคะ ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่กินแล้วจุกจุกเลยนะคะ ต่อไปก็ยังเป็นปลาเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม ยังคงเป็นปลาต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคำคือดีมากแล้วเราฟีลได้ว่ารสชาติมันสดมาก และนี่คือไฮไลท์นะคะ น้องอูนิใดๆนะคะ เขาให้แบบจุกๆเลยนะคะ เป็นคำที่ไอแบบ love และแน่นมากจริงๆ ถึงคำนี้ก็คือโอ้โห ต้องอิ่มแล้วนะคะ แล้วปิดท้ายเขาก็จะมีซุปให้นะคะ ซุปร้อนๆ กินแล้วคล่องคอเป็นซุปปลารสชาติดีเลยทีเดียวนะคะ ปิดท้ายด้วยน้องไข่หวานตามตำราเลยค่ะ ของหวานจะเป็นวาราบิโมชิอร่อยมากค่ะ